สบายดีพี่น้อง
เบิ่งนะกว่าหญ้ามาหานะลูกเอ้ย
สบายดีสุขุทุกคนสองน้องมินนี่พี่น้องจ๋า
<laughs> มาหาหลาน
ร้อยพายาแล้วลูก
ร้านกันเมื่อหาหยากับบ่เมื่อ
เร็วๆ
คือไอ้
<coughs> ไออย่างแต่ผูกมือนะมาเลย
ตายยังบ่เช้าอยู่
น้องก็มาเป็นหวัดโตตอนนั้นไอว่าเจ็บคอ ว่า คอขึ้น แล้วก็เอายาให้กินบัดนี้ผัด มาขี้มูกย่อย แล้วก็ไอนี่ <coughs> ไปหาร้านร้านสิให้
ขอจันดาบ่ทันลงมา
ร้านก็ดี
ได้
แท้ๆบ่น้ำยาเนี่ยติลูก
ร้ายเอ้ย
บ่น้ำยาแน่ไว้
โอ้ยอันหนาไว้
เมื่อน้ำยาจะเด้
ย่าว่าสิมาเอาเก็บเสื้อผ้าไปลูก เอาเจ้าบ่เมื่อเฮิงก็เอาจักซองซ้ำ
ถ้าไม่ยาถ้าแม่มือได้บุญบาทอีร้อยนะ
ย่าบอก เมื่อบุญเมื่อกินที่
นั่น
แล้วก็เมื่อกินดอกกระเจนย่ามาบอกเมื่อกินดอกกระเจน นะ
สิได้เมื่อกินกับปุ่นบัดนี้ร้อย
ฉันมือเมื่อมือก็ยิบแค่มันเบ่งอันนั้นก็ได้กินข้าวปุ้น ฉันมือวิทย์แล้วก็บ่ได้กินแล้วเขา ซื้อมากินแต่มือนะ
มือได้มือบุญน่ะ
เฮามาว่ากินดอกเลยได้ในดอก
เจ้าจิ๋ว จีดองมือใด
มือบุญนะ
ห้วย อิหยังคือกิน
จะข้ามก็เจน บ่เฮ้ย14แล้วมือผูกแขนมึงเลย
ผูกแขนไผ
ผูกแขนมึงน่ะก็มือ14
บุญมือใดซะ
มือ12อันใส่บาตรแต่มืออัน
เออว่ามือ
13
นะพระจักนึกว่าว่า
เออ มือบุญนะมือ12อีร้อยมือเด้อ เด้อลูกเด้อ
ผูกแขนมือ14
ผูกแขนมือ14
ตอนเช้าคือตอนแรง
เป็นพระควันมืออันเลิกบุญ ตอนเช้านี่แหละ
ผูกมือ14อีร้อยก็มานอนน้ำยาอยู่พุ่นแหล้ว
สิเมื่อบ่เมื่อนอนน้ำยา
ใช่ยังเอาละ
แกงหัว
มานอนน้ำยาเด้อ บุญบามพ่ออ่อมดักดองไว้จี้พ่อ
คืนว่าอุ่นหญ้านะกว่า
พาทิ้งกระดำดำ <coughs> ลุกนั่งว่าน้ำยานี่ดิลูกลุกมานั่งเลยเนาะ
ลุงนางเว้าหญ้าบ่เอาเมื่อเด้อโอ้ยหญ้าสิเอาเมื่อเฮียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อยังได้คือร้าน
พอซินเอ้ย น้องมินนี่ว่าสิเมื่อน้ำยาไปเก็บเสื้อผ้าให้ลูกหน่อยเด้อ
หายเมื่อยบ่ ขอซินนะลูกเมื่อยอยู่บ่
กับลูกว่าน้ำยาดีๆแล้วไว้
คำบ่อยากเมื่อยลูกนั่งเมาลูก เอาไว้
หญ้าบ่เอาเมื่อเด้อเอาเมื่อฉันหญ้ากูจักหญ้างัวหญ้ากล้วยยังสิมาหญ้าคนอยู่
แม่น
กูนี่แหละสิแลนนำมัน
จะนำมันใหญ่
เอาเมื่อก็กินแต่ขนมของแพงๆของถือก็บ่กิน
หญ้าสิเอาเมื่อพี่ช่างได้เปลืองเงินขนมก็กินแต่เล่
มือบุญน่ะมือ10เหมาะนะดอง บุญน่ะ12แล้วบ่
12แล้ววะเฮ้ยเลิก ใส่บาทมือ13
อืม
ต่อ
ดอกมือกับมือ14ก็เลิกหันกลับไปเฮ็ดพระควัน
อืม หมอสิเมือนำย่า
เอ้า แนวนั้น
<coughs>
เอ๊ะ พอซินนี่
เออ
แม่ติ้งค่ะตี้
อย่าให้แม่ลูก อย่าให้แม่ อย่าให้แม่ อย่าดื้อ อย่าดื้อ บ่เมือก็บ่เมือ ไป ไปนั่งแล้ว
ไปว่านำ
ไปเว้านำย่าก่อน มื้อบุญข่อยบ่พาเมือได้ซะ
ใหญ่ทำได้เลย อีลอยสิขายบ่งัวเถิก
มื้อบุญบ้าน
สิเมืออยู่
ป้านำเด้อ ป้าสิมากิน
แน่ ป้าว่าว่าชวนป้าว่าเด้อ เราสิชวนไผแน่ ไปนั่งเล่นนำย่าก่อนเด้อเนาะ ไปลูกไป ไปไปไป
บ่ได้ฮุบได้เงิน เฮ็ดตักบาตรแล้วก็ย่า เก็บเงินเฮือน 200 ข้อยว่า โอ้ย อุกอั่งเด้
เออ ลืม
ปล่อยลอย โทรมาแล้วเฮิงได้สิมาแม่ว่า โอ้ย บ่ได้มา
มันนี่ไว้ร้อย
ดูดิ
เก็บเงินแล้วผัดยังสิมาเฮ็ดบุญ พอดีเสียเงินเพิ่มเนาะ
เสียเพิ่มๆ
เอาให้ดี
เอาเงินให้ย่ากับข้าวแล่นข้าวหัน
เอาไปให้ดีๆ ติ ไปนั่งเล่นนำย่าก่อนลูก เร็วๆๆ
ย่าบ่จับเมือดอก
ย่าบ่ให้เมือดอก
เออ ผัดมื้อบุญจังเป็นติ้งพาเมือ
เจ้าสิเมืออยู่ คันบ่เมือก็บ่พาเมือนะ
พาเมือ
คันเมือแล้วไปนั่งเล่นนำย่าก่อน เอาขนมไปย่าแกะ
เตี้ยวเงินให้ย่า ให้ย่าเมือซื้อซี้น
ไปให้ย่าแกะให้
ข้าวปุ้น
เมือซื้อกระปุ้นถ่าเด้อ ไป มาสั่งย่าไว้
มีเงิน
มาไว้ มาไว้ มาไว้
เฮ็ดพอมันแหละ
เอาบ่ ข้อยสิเก็บเสื้อผ้า ป้าดำว่าสิเก็บ
ย่ามาเล่นนำหลาน หลานก็แล่นขึ้นมาบ่ ไปแอ่นให้ย่าแกะให้ลูก บาดมื้อบุญแม่สิพาเมือดอก เร็วๆ
โอ้ ผมก็ตัดทรงงามแท้
งัวหากะมา สวยคุ้มไปแต่ห้า
อยากเข้าแต่ห้าอันเดียวนี่นะ
ฮะ ไปหากะมา
ไปยืดบ่
แม่สิแกะเป็นแม่ถ่ายคลิปนี่
ให้แม่ติ้งซะให้ก็บ่ได้
บ่อยากซา ไปให้ย่าแกะไปลูกไป
เป็นเช้านี่มันสิบ่โพ
แกะเองเป็นติ
นางไฮโซขึ้นแล้วมีแต่อยาก
ไปน่ะก็บ่ได้ซาแต่ผมบ่จักคันต้นข้าวนม
อีเผือกก็อยากกินนำ
แล้วเจ้าจังไอบ่เซานะ
แม่ติ้ง
กินโอวัลตินแล้วกล่องบักใหญ่มานี่นะ
แม่ติ้งเนี่ยบ่ไหว
กล่องหนวดจะได้กล่องบักใหญ่ลอย
สิส่งเมือเขาตั้งกับบ่
<laughs> ให้น้องกินนำ
อยากนำเด้ย่านี่
ไปย่ากินเลยลูก
กินขนมแล้วอยากนำ
ไปไป
ย่ากินนำแน่
ไปปันย่าไป
ย่าปันสิมาหาเพิ่นคุมื้อเฮิงจังมา
ไปไหมลูก ไปให้ย่ากินนำเลยเร็ว
บ่มีเวลามาได้ในดอง ข่อยนะ เรียกของกะมานี่ มันเมือนายูง
ลุง เพื่อวาสนาบอกข่อยว่า ป้าดำ ย่ามาแล้วเก็บเสื้อผ้าให้หน่อย มานอนนำย่าเด้อ
เอ้า ใช่แล้วข่อยก็สิขายเบิดแล้วงัวควายเจ้า
ห่าน ห่านย่าสิขายงัว
ใช่เนาะ
บ่มีเงินใช้
ขายข้าวพร้อม
เออ ย่าว่าสิขายฮอดข้าวพุ้นแหล้ว มันบ่มีเงิน
ไปไหม ไปย่าไป
หาย่าพอจันดาไวๆ โลด ย่าสิขายงัวแล้ว
<coughs> มาเถิกนะก็โอ้ยอันหยอกกันนะแต่ละมื้อนะ ข่อยยังบ่มีเวลายาก คันข่อยบ่ยากนี่ข่อยผูกเอ้า
มันกำลังหาว
กำลังหาวเละรอเลย กินห้ามยาแล้วก็หยอกกันนั่น
เอาไปถ่ายคลิปหนังว่ากับยาจ้ามาเร็ว
วินกับวิน
ระวังเด้อ เขาก็เอาห้ำหาไปสิแล่นตำแอวซะ
ว่าห้ามให้นะ คันบ่ได้แม่แสบ่ได้หูรอดเขาหัว คันแม่นว่าเอาออกนี่แห้งสเต็ก
ระวังเอาหั่นแหละ
เสือกมันน่ะ
งัวบ่งัว
จับเข้าแล้วเดี๋ยวนี้ เสือกล่ามนั่น ตะกี้นั่นวิดก้นมันก็ยาวเติบ
มันเหยียบขาดบ่
หวด มาแต่ไปจกหาผู้สาวพุ่น ไปกอชนะหัวน่ะเนาะ หานี่ชักก็บ่เห็นเนาะ หาชัก
สร้างแซ่นเจนมาแต่งหน้าให้แหน่
เห็นว่ามีนะ
ฮะ บ้านอุดมไซ เท่าใดอุดมไซ 1,000
ข้อยก็บ่ได้ผูกเลย
ทั้งชุดเขา ชุด มีแต่แต่งหน้าก็โฮม 1,000
คือบ่เอาบ่ชุด
ค่อยชุดเขาดิ
จักแล้วค่อยตัดเอา
ตัดไว้แล้ว
แต่งหน้าซื่อๆ นะ
เสือมันก็ซื้อแล้วก็มันตัดเอาเอง ตัดน่ะก็ตัว 200 ยังบ่เสือ ตัว 300
เจ๊น้ำในบ้านมันเล่าแต่ง
มันแพงเจ๊น้ำนะ
แต่ง มีแต่แต่งซื่อๆ บ่แพงมาได้
เอาผัวบ้านไหนมัน
สาครนี่ถ้าอยู่ไส
เมื่อ
ฮะ เมื่อบ้าน
เออ
ผู้หนึ่งนะเอาเรื่องใส่ก่อนนะพ่อที่
ญาติเราบ่ได้มาดอก
แม่เพิ่น หมู่เพิ่นแหละ ให้เว้าสาครบ่ให้
อยู่บ้าน
แม่อีเจนนี่
อยู่ในนานี่
อยู่ในนา
เออ บ่บอกลาวโลด เมือกับแม่บอกลาว
เออ สิเมือหั่นแล้วก็สิเลยเว้าเพราะว่า
เพราะกัน ญาติลาวบ่ได้มา ของเสี่ยวขึ้นเหนือ แล้วญาติบ่ได้มานอนมื้อนี้เนี่ย
เสี่ยวขึ้นเหนือ
ขึ้นมื้อนี้
ขึ้นมื้อนี้
อืม
เออ
ลอยให้มันกินมันแม่ตีมา
จักมื้อใดสิได้ลงมายังบ่ฮู้
อันนี้ดอกอันนี้ค่ะ
ใช่ ดอกใด
ในดอกนอน
เออ
เออ ขึ้นแต่พร้อมน้อง
เออ
ขึ้นนำหลัง
<laughs> ขึ้นมื้อเดียวกัน นำหลัง
ยามมื้อเช้าเอื้อยถึงยามมื้อแลง
ร้อยอะนะ เขารวยแท้เอาให้หมากินอยู่
รวย เขาได้เอาเงินให้ย่าแล่นจนควันกุ๊บ
นั่นแหละเจ้าจังบ่
เอาเงินให้ย่าไปเฮ็ดหยัง เอาเงินให้นะ
บอกย่านะแม่ลูก
ให้ย่าไปซื้อขนมกินบ่
แม่วาสนาบอกว่านั่นใด คืดบาท
เอาเงินให้ย่า
โทรมาเลยย่าว่าสิได้ขายข้าวได้ด่าเอ้ย ห้ำงัวกะเบิด สิเบิดแล้ว หัวอาหารกะเบิด ยังก็บ่หลาย บาดนี้เพิ่นว่าห้ำก็บ่ให้กิน บ่มีเงิน หัวอาหารก็บ่ให้ใช้ มันสิบ่จ่อยบ่ เขาว่ามันเคยกิน
ก็จะจ่อยเลยหั่นแหละ
อ่ะ กกล้วย
เดี๋ยวอีเผือกนะ
อยู่น่ะ ตัดกกล้วย ตัดกกล้วย นั่นแหละ มีแต่ไปยังแล่นนี่
จูเนียร์ จูเนียร์
บ่ คันได้กินต้นกล้วยแล้วหยุดก็ได้ หัวอาหารกับหำ เออ บ่เป็นหยัง คันได้กินต้นกล้วยได้
ต้นกล้วยน่ะก็บ่ขาดดอก ขาดแต่มื้อเฮาไปนั่นแหละ
หยุดก็ได้ ก็บ่ไปหยุดโลดหำนะ โห้ย ให้มันเทื่อละเล็กละน้อย แต่ว่าหัวอาหารน่ะหยุดก็ได้
ย่า
บ่ มันก็บ่ลงแฮงดอก
งัวกับงัวกำลังสัตว์
แม่ย่ากินเลยลูก
โอ้ย แต่คอนกล้วยธรรมดามันก็กินบ่
กิน เขาบ่ได้ใส่หยังได เออ พัน พัน พันแล้วก็ไปถอกใส่กระชาม เวลาเฮาสิเข้านี่ต้องได้ถือไม้อีกแล้ว มันแล่นมาเด้
โอ้ย หมาก็ไปเลียไหลออกนี่กว่า
ของข่อยมันยากเด้
งัวเฮาอยู่ในเฮือนหั่นน่ะ
ให้ย่ากินเลยลูก ไป
บ่ได้
หมาเจ๊ดำ
นอนลงลูก
มาแต่บ้าน
มันบ่แม่นหมาพี่จูเนียร์ หมาเจ๊ดำในตัวนั้นน่ะ
บ่ายแล้วก็
มันออกมาจากทางใดก่อนนะดอง
แม่ลูกอ่อน
มันเดินขึ้นพุ่น
ไปงานหมู่อยู่บ้านนี่ยังก็ ทางลงมาหา
มันชื่อหยัง หมาตัวนั้น
อีจ้อย
พูดจูเนียร์มันไปได้ มันจูเนียร์ จูเนียร์ จูเนียร์ยังนอนเฉย
มันคือกันเลย
เฮ้ย ปีนี้เดือน 2 เลย กกม่วงยังบ่หล่น กินแบบได้สิกิน
โอ้ย เฮ้ย ทางบ้านอื่นมันเป็นดอกเบิดละใด
เอาละ นี่ขนมให้ย่าใช่ไหม ให้ย่ากินน้ำ
เนาะ หม่องอื่นน่ะไปน่ะเนาะ มันเป็นดอกกำปั้ม
เอาน้ำยาได้ไหมลูก
เออ มีแต่ในนี่แหละ
ตกเลย เก็บเอาแน่ลูก เก็บเอาแน่
ว่าปีนี้บ่ได้กินแมงซ่า
ไปแล้วชุมพี่นางลงเก็บให้
เป็นต้นนี้ก็เป็น ต้นนั้นก็เป็น
ทั่วเช้านี่ก็เขาก็เก็บ จังว่าบ่หมากบ่ทันตึงปานใดเพิ่นก็
เอาถุงยางมาใส่ไหมเธอ ใส่ถุงยางอีลอน
ไปลูก อันนี้ถุงยางขนมจ้ะนะ เอาไปลูกไป ย่าย่านหมาเจ้า
ไปซาหัวมาแล้วก็บ่อยากกันมาดได้บัดอยากละ
เออ
นางงาม เฮ็ดดีดิ เดี๋ยวสิเมือนอนนำย่าบ่
ลอยกับเมือนอนอยู่บ้านปังพุ่นแหล้ว มันจังใกล้ห้างเสริมสวยลูก
บัดอันบัดแล้วเขาสิเมือเอาดอก ลอย เมือบ่ บัดดองเอื้อยจีแล้วแม่สิเมือเอา ดองเอื้อยเจนแล้ว เป็นหยัง กินอยู่ปากบ่ฮับตับบ่หี่
จักสิได้กินซำใดแล้วนะดอกเอ้ย งัวตัวเดียว
บอกคนหลายซะบ่
อ้าว หลายเติบแล้วพี่น้องนะ
ห่วย ก็เพิ่มอีก ได้เนี่ย เอาบ่งัวข่อยสิขายนี่
เอาหมูเพิ่ม ซื้อหมู
<laughs> เจ้างัว มึงดูนะกันน้อยๆ ในดองงัวน่ะ ติดเชิงแล้ว
เชิงคือกันเลยของข่อยก็ได้เชิง
เนี่ยเนาะ
บ่บาทเลยบ่เปลืองดอก
หมื่นปลายนี่แล้วงัวก็เพิ่นว่าสิให้ได้
ไป ลาเลยลอย ลอย ไปแล้วพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ไป ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องมินนี่เด้อป้าลุง อ่ะลูก อ่ะ อย่าหยอกมันมานะ ดู แล่นคือหมาบ่อันนี้ก็ได้ อ่ะนะลูก เอา ผู้ ลอย เอา เอาเร็วๆ เขินย่า ไป ให้ย่าบายนะลูก เร็วๆ
หอมแก้มบาดนึงซะก่อน
ไปไปไป
ก็ได้หอมแก้มแล้วบ่เอามือ
แล่นปุ๊บเลย
ให้หอมดอกว่าให้กอดนะ บ่หอมดอก สิกอดเอาซื่อๆ
เอาให้ย่าก่อนเนี่ยบาดนึง <laughs> โอ้ย ลูกค้า พูด